ไม่มีเออกูดูให้อยู่
อ๋อไอ้เหี้ยสามไม่ไม่ได้เก็บมา
เอ้ยมันมาแล้ว
ซ่อมในเด้อซ่อม
ตายมึงพ่อมึง
เก็บไปซื้อมาขายกูกันรวยอยู่นะ
ได้
ตายหมดตายหมด
มีเสือ
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยมึงข้างบนน่ะไม่ยังกลัว
กูดูสายเอาไม่ตายสอง
อ่าอืม
เดี๋ยวมึงเจอปืนโอเดนกู
มึงข้างบนบ้านเนี่ย คือทาง
แม่งเลย
คนหาพันแมงเนี่ย
ของหญิงบ่ขาย
ตัวใด
เนี่ยพวกราคา
ทนายแม่งก็พยายามมันมันก็นิ่งอ่ะมันนิ่ง
รถอยู่
เออ
จัดอ่ะไม่ไปไหนนะเว้ย
ขายรถ
มันอยู่ไหนวะ
ที่เดิมมันอ่ะ
จงไว้มันใส่
หาพันเอาพอ
มันบ่คืนดอกราคาเลย
หาพันเอาขาย มึงซื้อว่า
เออว่ะเอ๊ะ
เออเครื่องบินเครื่องบิน เก็บละเก็บละระเบิด
วี ที เอ็ม เอฟ
ไอ้ควายไอ้กูติดบั๊ก
อีพวก
ขาดขาดกูแบกวะ
อ่ะฮะ
ขาดกูแบก
กูแบกมึงเอามันอยู่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
สนายมึงบ่มีคนเหรียญไง
มาใช่
แม่นว่ามึงจะได้เนาะ
มันตายหมดยัง กูไม่ได้ยินเสียงตีนหมา มันอยู่บ้านกูเหรอ
ข้อเสียแม่ง
ระเบิดแดกกู ยี่เพื่อนกูนี่หว่าฟัง ตายซะมึงไอ้เหี้ย
เข้าเลย
ต้องถ้ายึดถ้ายึดกลางได้ก็สวยไอ้
ถ้าเย็ดกลางได้เหรอ
เออยึดกลาง โอ้เหี้ย ไหนวะ เยอะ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  แต่เบตตี้กูดาไซจังหวะนี้ครับผมเข้าไปแล้ว
หมดกองพอมันนอนก็จะจะได้เดินเองมันเปลี่ยน
เออ
เฮ็ดทางนอก เอออย่าเด้
เออ
อย่าเด้
เออทั้งดีดกีตาร์ทั้ง ดีดกี เฮ้ยซ้าย
เก็บก่อนพี่
อุ้ยเหี้ย
เก็บความรัก
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเพื่อน
อย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งหมาหมาหมาไอ้เหี้ยหมา นั่นไง
แพ้คอยแพ้แพ้ไหม
ป้อมปืนเห็นไหมน่ะ
พี่มันถึกเหรอวะ
ทึกอะไร
ฮะ
มันทึกแล้วอยู่ใน decoder อะไรนะมันชื่ออะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ด็อกิวเมนต์
เออ decoder โอ้ย
มึงห้าสิบหกแล้ว
เดี๋ยวกูบุกบ้านมัน
เออกูบุกกูบุกว่ามึงเนี่ย
หมาซ้าย
กูขวา ไอ้เชี่ยตัวเดียวสวย ถ้าชนะสี่ตาติดเลยนะเว้ย